มะม่วงผิงกัวเหวินนะครับ จะเป็นทรงกลมๆนะฮะเนี่ย เวลาเด็ดมาเราวางไว้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ผลก็ ย่อมๆนะ นี่นะฮะผิงกัวเหวินนะครับ สุกอาจจะแดงนะฮะสุกเฉดมันจะออกแดงแล้วก็ ดิบมันจะม่วงเขียวม่วงแล้วก็ออกแดงนะฮะเห็นไหมฮะ ผลจะทรงกลมหน่อยสวยเลยนะฮะ ดกอยู่นะต้นนี้ถ้าต้นมีอายุก็ได้ดกนะ เด็ดทิ้งไว้นะครับสักสัปดาห์หนึ่งเอ้ยเอาใหม่ สัก3 วัน 4 วันก็ อร่อยนะ จะสวยนะครับ